ถ่ายแล้วเหรอ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองชกดูไอ้ตัวนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ เวลาเราดันไปข้างหน้านะครับ มันก็จะเด้งเข้ามาหาตัวเรา เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีทักษะสูงนะครับ เราจะเล่นยากนะครับ จะโดนหน้าหรือว่ามันจะเหวี่ยงไปด้านข้างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาชกให้ได้ 50 นะครับ ลองดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 16 17 18 19 50
โอเค
ทีนี้อยู่ด้านข้างเนี่ย ไปตัดต่อ ไปประมาณข้างนั้น มันได้หลายๆมุมอะ ได้ไหม
โอเค โอเค
ทีนี้อยู่ตรงนั้น ลองเข้ามาอีกนิดนึง
โอเค
นี่มึงถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้ว
ครับ วันนี้เราจะมาลองชกดูอันนี้นะครับ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะครับ เวลาเราดันไปข้างหน้ามันจะเด้งเข้ามาหาตัวเรา เอาใหม่ เอาใหม่